คลิปนี้ผมจะมา รีวิวการทำน้ำลูกยอให้ได้ชมกันนะครับ หลังจากที่ผมไปเก็บมาจากต้น เสร็จแล้วก็เลือกเอาที่ลูกสวยๆนะครับ ก็จะใช้ประมาณสักหนึ่งกิโล นะ แล้วก็มาล้างให้สะอาด อันนี้ยังไม่ได้ชั่งกิโลนะครับ ผมเลือกเอาลูกที่สวยก่อน สวย ก็จะประมาณนี้นะครับ แก่ค่อนข้างจะเนี่ยมันแก่จัดมันจะใสอีกหน่อยก็มันจะ เนี่ยเนี่ยมันจะสุกแบบนี้เลยนะครับ แต่นี่ผมจะเอาจะบ่มไว้สักสองคืน สองคืนกะว่า อ่ามัน คั้นหรือว่าขยำเอาแต่เนื้อได้แล้วก็จะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวคอยชมต่อนะครับ ว่าจะ ทำยังไงต่อนะครับ ตอนนี้เมื่อล้างสะอาดดีแล้วนะครับ ก็มาชั่งน้ำหนักดู เอาแค่หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้เกินมาประมาณสักสองขีดเศษๆก็ไม่เป็นไรหยวนๆนะครับทำการบ่มนะครับ เรามาเปิดดูถ้ามันเละแล้วนะครับ สุกได้ที่แล้วก็นำไป ในขั้นตอนต่อไป ขับลม แก้ท้องผูก การขับถ่ายดีมาก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบำรุงร่างกาย ให้สุขภาพดีแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวคอยชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับคราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนในการทำ น้ำลูกยอไว้ดื่มเพื่อสุขภาพ ทำไม่เพื่อขายนะครับ เพื่อ ดื่ม หรือกินด้วยตนเองนะครับ ที่ผมเตรียมขวดไว้นะครับ เพื่อที่จะใส่น้ำลูกยอก็คือสิบขวด ที่มองเห็นอยู่นี้คือน้ำผึ้งหนึ่งขวด อาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมจะต้องมีน้ำผึ้งหนึ่งขวดต่อน้ำสิบ ขวดน้ำสิบขวดไม่ใช่นะครับ คือ เราเอาน้ำลูกยอห้าขวดต่อน้ำผึ้งหนึ่งขวดนะครับ พอหมดแล้วค่อยที่เหลือห้าขวดค่อยมาว่ากันมาอีกทีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือลูกยอที่ผมบ่มมาแล้วสองคืนสองคืนแล้วนะครับ สุกได้ที่ละนะครับ สุกได้ที่ ล้างสะอาดแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปหั่น หั่นหั่นเสร็จแล้วก็จะนำมาปั่นด้วยเครื่องนี้ เดี๋ยวชม ตามทุกขั้นตอนต่อไปนะครับ ลูกยอผมนำไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ เมื่อหั่นมาแล้วก็ลงเครื่องปั่นได้เลยครับ อันนี้ลูกยอหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล โอเค ปั่นที่สองเรียบร้อย เมื่อปั่นแล้วนะครับก็จะได้เนื้อลูกยอที่ละเอียดแล้วเราพร้อมที่จะคั้น ใช้กระชอนนะครับคั้นเอาแต่น้ำ ดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำที่กำลังต้มอันนี้เดือดแล้วนะครับ เราต้องยกลงปล่อยให้เขาเย็นคลายตัวความร้อนลง ทำความเข้าใจนิดนึงน้ำในหม้อนี้เท่ากับ น้ำที่เราจะเตรียมผสมลูกยอ สิบขวดนะครับสิบขวดพอดีในหม้อนี้นะครับ เมื่อพร้อมที่จะกรองเอากากทิ้งเอาแต่น้ำลูกยอ ใส่กระชอนนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเอาน้ำ ที่ต้มร้อนเดือดแล้วก็มาปล่อยทิ้งไว้ให้คลายความร้อนลงผมใช้วิธีพัดลมเป่านะครับตอนนี้คุณปู่บอกว่าลองเอานิ้วจิ้มดูจุ่มลงไปกับว่า พอทนได้แล้วก็ถกขึ้นมาเนี่ยใช้ได้ละ ผมจะทำตามคุณปู่คานชัยปันที่ท่านแนะนำนะครับผมจะทำทุกขั้นตอนเลยลูกยอหนึ่งกิโลน้ำสิบขวดน้ำปลา เทลงไปนะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็ใช้ไม้พายคน ให้น้ำกับลูกยอเข้ากันนะครับ ท่านใดที่มีวิธีทำที่ กระชับ กว่านี้ก็ไป คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้ บอกวิธีได้นะครับ เราแบ่งปันกัน เราไม่ทำเพื่อซื้อขายเราทำเพื่อสุขภาพเราเอง เราจะเอาแต่น้ำลูกยอเท่านั้นนะครับส่วนกากนี้เราก็จะทิ้งไป ผมจะทิ้งใส่ต้นทุเรียนหลังบ้านมันเป็นปุ๋ยนะครับ ทำสิบขวดนะครับสิบขวด สิบขวดนี้จะเป็นน้ำผึ้งสองขวดนะครับคือหนึ่งต่อห้า สิบขวดก็จะใช้น้ำผึ้งสองขวด ถ้ากินคนเดียวเนี่ยผมว่ากินไปอีกนานเลยละผมจะเข้าตู้เย็นไว้ ทำไมถ้าเข้าตู้เย็นไม่เข้าได้ไหมก็ได้นะครับอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิไม่ต้องร้อนมาก แต่ถ้าแต่โดยส่วนตัวผมชอบเอาเข้าตู้เย็นเพราะว่ามันเวลามาดื่มมานั่นมันอร่อยนะครับ หวานเย็นชื่นใจไงหวานเย็นชื่นใจ ครับหลังจากที่ผมกรองเอาแต่น้ำนะครับเป็นที่เรียบร้อยส่วน กากนะครับกากผมก็จะไป เทลง ตามต้นไม้ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับผมแนะนำเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ การที่เราเอามากรองด้วยกระชอนมันช้านะครับเนื่องจากมีเวลาน้อยผมก็ใช้ผ้าขาวบางผืนเดียว หาภาชนะมาให้พอดีแล้วก็เท ทั้งน้ำทั้งกากลงไปแล้วก็บีบนะครับ คั้นบิดเอาแต่น้ำนะครับ อันนั้นจะสะดวกกว่า ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่ไม่นานสักเท่าไหร่ ผมถ่ายน้ำลูกยอมาไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาผ้าขาวบางสี่ชั้น มา ใส่ตรงนี้แล้วก็มัดให้ดีนะครับ กลัวมันจะหลุด ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ กรอง น้ำลูกยอ ครับก่อนที่จะไปผสมน้ำผึ้งดื่มต่อไปนะครับ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการถ่ายทำคลิป แต่ละขั้นตอนมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยนึง แต่เวลาเราทำคลิปเสร็จแล้วไปชมไปดูก็จะเพียง ไม่กี่นาทีก็จบแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เมื่อผ่าน กรองแล้วก็คงจะปล่อยให้ น้ำมันเย็นลงมากกว่าเดิมก่อน แล้วก็ค่อยผสมน้ำผึ้ง คือก่อนที่จะผสมน้ำผึ้งผมจะกรอกใส่ขวดทั้งหมดสิบขวดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะแยกออกมาห้าขวด เพื่อที่จะผสมน้ำผึ้งหนึ่งขวดเอาไว้ดื่ม ที่เหลือห้าขวดนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ให้ดี พอหมดห้าขวดแรกเราค่อยเอามา ผสมน้ำผึ้งอีกหนึ่งขวด สำหรับห้าขวดสุดท้าย ทุกขั้นตอนของ ตำราของคุณปู่คานชัยปัน ที่ท่านให้เป็นวิทยาทานมานะครับ ผิดถูกยังไงก็ขอต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยทำ ว่าอย่างนี้มันไม่ถูกนะมันยังไงอะไรก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับหรือจะเสริมนะครับเสริม ว่า ควรจะอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ ท้องผูกบ่อยมาก เป็นคนท้องผูกแล้วปู่ อาจารย์ไอ้ปู่คานแกก็บอกว่าเนี่ยจะทำให้ ท้องผูกนี่หายไปนะครับ ระบบขับถ่ายดีมากมีสองอย่างเท่านั้นเองนะครับมีน้ำลูกยอกับน้ำผึ้ง ตอนนี้จะต้องปล่อยให้ มันกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรากรองด้วยผ้าขาวบาง สามหรือสี่ชั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ สะอาดดีละพร้อมที่จะกรอกใส่ ใส่ขวดนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะได้ถึงสิบขวดไหม ครับก็เป็นอันว่าเรากรอกใส่ขวดแล้วนะครับขวดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้า ถึงคอขวด อันนี้ได้สิบขวดแต่ขวดท้ายๆก็จะได้นิดนึง หมายถึงว่าอีกนิดนึงก็จะเต็มขวดแต่ก็ไม่เป็นไรหยวนๆไปนะครับผมแยกออกเป็นสิบขวดนะครับแยกออกมาเป็นห้า คือส่วนที่เราจะไปผสมน้ำผึ้ง ห้าขวดนี้นะครับกับน้ำผึ้งหนึ่งขวด ผสมกันให้เข้ากันแล้วก็กรอกใส่ขวด มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาจากห้าขวดมันก็จะเป็นหกขวดนะครับส่วนที่เหลืออยู่ห้าขวดหลัง เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เราดื่มหรือเรากินในห้าขวดนี้หมดแล้วหกขวดนี้หมดแล้ว ค่อยเอาห้าขวดหลัง นะครับมา ทำ กรรมวิธีเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ก็คือการ กรอง แล้วก็กรอกใส่ขวดเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการผสมห้าขวดแรกกับน้ำผึ้งหนึ่งขวดครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการที่จะผสม น้ำลูกยอกับน้ำผึ้งนะครับโดยการเรา เทน้ำลูกยอลงไป กลิ่นลูกยอนี่หอมนะครับหอมหอมมากๆเดี๋ยวพอผสมน้ำผึ้งทิ้งไว้สักสองคืนหรือสามคืนก็ได้นะครับ เพื่อให้น้ำลูกยอกับน้ำผึ้งทำความรู้จักกันก่อน นะครับ มันก็มีปฏิกิริยา พอนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาดื่มนะครับน้ำน้ำผึ้งนะครับหนึ่งขวด ปูคานบอกว่าถ้าเอาน้ำผึ้งสี่ขวดกับน้ำผึ้งหนึ่งขวดเนี่ยมันจะหวานเกิน ที่แกทดลองนะครับ เมื่อทดลองแล้วจะต้องใช้เป็นห้าขวด น้ำลูกยอห้าขวดแล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งขวด มันจะพอดีกลมกลืน ใช้ไม้พาย
จะทำดูแล้ว
คนน้ำผึ้งกับน้ำลูกยอให้เข้ากัน ให้น้ำลูกยอเป็นละลายน้ำผึ้งให้เป็น น้ำที่ กลมกลืนกันก่อนนะครับ มันคงไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับเพราะว่าลูกยอ ลองไปเปิดดูใน Google ก็ได้นะครับว่าลูกยอมีสรรพคุณเป็นยังไง นะครับ มีประโยชน์อะไรบ้าง ส่วนส่วนน้ำผึ้งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ มันเป็น ของที่วิเศษมากๆจากนั้นก็ กรอกใส่ขวดเหมือนเดิม ครับก็เป็นนั้นว่าจบกระบวนการทำน้ำลูกยอไว้ดื่มเพื่อสุขภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นไปหาลูกยอมา หนึ่งกิโลกรัมมาล้างสะอาดแล้วก็บ่ม บ่มสองคืนนะครับสองคืนแล้วก็มาทำการคั้น ตามที่ คุณปู่คานบอกว่าให้คั้นให้ขยำแต่ผมไม่ทำนะครับผมมาสับสับสับแล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่น มันจะง่ายกว่านะครับลองพลิกแพลงดู ปั่นเสร็จแล้วก็คั้นก็ตามขั้นตอนตามคลิปนะครับ หากท่านใดที่ดูจบแล้วสามารถที่จะไปทำตามแล้วก็ ทำดื่มเองที่บ้านได้นะครับอันนี้ไม่มีการซื้อขายทำเพื่อสุขภาพดื่มเองนะครับ ห้าขวดแรกมาผสมน้ำผึ้งหนึ่งขวดมันก็จะได้หกขวด ก็จะเก็บไว้ในที่เย็น ขวดนี้ผมจะดื่มผมก็มาแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ดื่มเช้าหนึ่งก๊ง เย็นหนึ่งก๊งหลังหรือก่อนอาหารก็ได้นะครับได้หมดเลย ส่วนที่เหลือห้าขวดนี้ พอหกขวดนี้หมดนะครับก็ซื้อน้ำผึ้งมาอีกหนึ่งขวด มาทำทุกขั้นตอนเหมือนเหมือนเหมือนกับห้าขวดแรกมันก็จะได้หกขวด อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าจบกระบวนการทำน้ำลูกยอดื่มเพื่อสุขภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณปู่คานชัยปันนะครับอายุเก้าสิบสอง สุขภาพร่างกายแกแข็งแรงมากนะครับแล้วก็เป็นวิทยาทานแนะนำ ให้ทำให้สืบทอดแกบอกว่าถ้าถ้าสิ้นแกไปแล้วก็คงตำรานี้คงจะ กลัวจะสูญหาย ก็เลยฝากฝังให้ผม สืบสานต่อนะครับแล้วก็บอกต่อๆกัน ท่านใดที่มีข้อ ปลีกย่อยไปจากที่ผมทำนี้นะครับก็คอมเมนต์แนะนำมานะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายนะครับสำหรับท่านผู้รัก ทำสุขภาพนะครับทุกขั้นตอนก็ทำตั้งแต่เริ่มหนึ่งถึงถึงจบกระบวนการแล้วนะครับ อ่ะก็มาถึงสุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ผมอีกคนหนึ่งที่รักในการดูแลสุขภาพ อยากจะให้ทุกท่านลองทาย ดูนะครับผมอายุเท่าไหร่นะครับ โอเคครับจบแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ